ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์วันนี้พามาทำกับข้าวอาหารป่าครับ ผัดเผ็ดปลาดุกกับไข่เจียวบ้านๆครับผม เชิญรับชมเลยครับ
เจียวทำไมใส่หอมด้วย
อ๋อ
ก็ใส่ต้นหอมจะได้หอมไงครับ
จะใส่ต้นหอมครับ
อ๋อโอเคทำไมต้องใส่ชูรสด้วย
นัวครับเพิ่มความนัว
นัว อ๋อโอ้ มาโยนชูรส โอ้ฟูด้วยฟูด้วยโอ้ฝีมือว่ะ ฟูเลยฟูเลย
สวยงามสวยงาม
มือโปรนี่หว่าปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกอะไรพี่ปลาดุกผัดเผ็ดเหรอ
ครับผม
โอเคเป็นตะแซ่บขิงมีอะไรนะเนี่ย
พริกไทยอ่อนครับ
พริกไทยอ่อนแล้วก็ มะกรูดมะกรูด
มะเขืออ่าอันนี้เราจะเป็นอ่าเคี่ยวไม่เผ็ดมาก
มะเขือแว่นเนาะ อ๋อพริกอ่อนเนาะไม่เผ็ดกำลังดีหอมเคี้ยวพริกได้เป็นซอยเนาะ
อ่านี่กะเพรานี่เรา อ่ากะเพราซอย
กะเพรากะเพราแดงเหรอ
ครับผมกะเพราแดงซอยครับผมมันจะเข้าเครื่องกว่าครับ
กะเพราแดงซอย อ๋อ
ครับนี่แหละครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับผัดเผ็ดปลาดุก มาแล้วครับผมไปผัดไปแล้ว สวยงาม ครับเสือผมจะแป้นใส่ไปแล้วครับ เข้าไป
โอเคเนาะ
ข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์กินกับอะไรก็อร่อยครับสวยงาม สวยงามครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์ครับกินกับอะไรก็อร่อยครับ